มาจอบดูผู้สาว ผู้สาวกลับบ้าน <laughs> ลานสเก็ต จะเดินจะเหินจะไปไสมาไสก็ลำบากนะ แข็งแบบเต็มไปหมดเลยอะ คือเด็กน้อยบ้านเราอะ คล้ายๆเด็กน้อยบ้านเรานะ เลิกเรียนมา พากันย่างกลับจากโรงเรียน หยอกล้อเล่นกันอิหยังประมาณนั้นก็คล้ายๆกันนะ เพียงแค่ว่าสภาพหรือว่า ภูมิอากาศ ที่มันบ่คือกันกับบ้านเราที่มันเต็มไปด้วยดินหรือว่าเต็มไปด้วย หญ้าไปหยังประมาณเนี้ยหน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละเลิกเรียนมาก็แบบ เล่นหิมะ เจ็บนะน่ะอย่าว่าบ่เจ็บนะ เจ็บนะจะบอกให้ แอบถ่ายแอบถ่าย นะพากันไปเล่นบนถนนนะ บ่ได้คิดอิหยังบ่ได้สนใจหยังแล้วก็เป็นอิหยังที่แบบ รถ รถจะต้องเป็น เป็นคนอันเนี้ย เป็นคนระวังเป็นคนคอยระวัง เด็กน้อยรุ่นเดียวกัน เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยล่มล่มล่ม <laughs> อุตส่าห์แอบแล้วนะเนี่ยโอ้ยยังมาเจอ แอบถ่าย <laughs> เป็นคลิปแอบถ่าย <laughs> ชีวิตเด็กน้อยนักเรียนเนาะเด็กน้อยประถมที่เขาอ่าหลังจากแบบเลิกเรียนแล้วยังฮอดเวลา แบบยังบ่กลับบ้าน ถ้าเด็กน้อยรุ่นนี้แล้วจะบ่บ่ค่อยได้ไปรับไปส่งปานใดเพราะว่าเขาจะ เริ่ม จั่งใดล่ะเรียนรู้ ไปไปจะไปจะมาจะหยังที่เขาสามารถไปเองได้นอกจากแบบ มื้อใดหรือว่าเวลาใดที่แบบฝนตกคักคักหรือว่าหิมะตกหนักหนักจั่งซี้เราก็จั่งไปส่งหรือว่า ตามที่เวลาเขาต้องการว่าไปส่งแหน่อิหยังประมาณเนี้ยเขาก็จะจะไปจะมาเขาจะสามารถ อ่าช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะบ่บ่ได้ยุ่งยากผู้ปกครองปานใด <laughs> ลูกสาวข่อย พากันไปเล่น เลิกเรียนแล้วก็พากันไปเล่น คือบ้านเฮาอะแหละ ไปเล่นเรือนนั่นไปเล่นเรือนนี่ประมาณเนี้ย ชีวิตเด็กน้อยต่างแดน ก็บ่มีหยังแตกต่างเนาะ ก็นี่แหละที่มันต่างที่สุดก็นี่แหละ ภาพขาวๆนี่แหละ <laughs> สภาพขาวๆนี่แหละ ดินจะบ่ค่อยเห็น แทบจะไม่เห็นเลยแหละดินน่ะ ช่วงหน้าหนาว บ่ถึงช่วงหน้าหนาวเนาะ แต่ช่วงหน้าร้อน summer ก็ปกติ นี่เป็นสภาพช่วงหน้าหนาว หลังจากเลิกเรียนแล้ว ก็อิสระ อิสระของเขาก็คือเขาจะไปเล่นตามบ้านเพื่อน หรือว่าไป อ่า เฮ็ดการบอกการบ้าน หรือว่ามีกิจกรรมอิหยังซี้ เขาก็จะคือฟรีสไตล์ ฮอดเวลาก็คือต้องกลับบ้านมากินข้าวตรงเวลา ฮอดยามนอนก็ต้องนอน ตื่นเช้าก็ตื่นไปโรงเรียนตามปกติ คล้ายๆกันกับบ้านเรา ที่บ่ค่อยเห็น เพราะว่ามันก็เป็นเมืองหนาวเนาะ มันบ่สามารถสิมาย่างเล่นหรือว่าเป็นย่างเล่นเรือนนั้นเรือนนี้อยู่บริเวณนอกบ้านเนี่ย มันบ่แม่น มันเป็นอากาศที่มันหนาวๆ มันก็เลยแบบเบิ่งคือจั่งเป็นตาย้าน เป็นตา เป็นตาเงียบ เป็นตาบ่มีคนซี้ แต่เขาก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ ครับ มองเข้าไปในบ้านก็จะมีแสงไฟ มีคนย่างไปย่างมาอยู่ในหั้นก็ถือว่าเป็น เป็นปกติ เป็นธรรมดา เพียงแค่เราออกไปนอกบ้านบ่ได้ซื่อๆ ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง เว้าให้พี่น้องทางบ้านเรานี่ล่ะฟังความเป็นอยู่ของคนเมืองหนาว เมืองที่เต็มไปด้วยหิมะ เต็มไปด้วยความหนาว แต่ละมื้อแต่ละวันเขาเฮ็ดอิหยังแหน่ สามารถเฮ็ดอิหยังได้แหน่ ประมาณนี้เนาะ เล่าสู่กันฟัง